ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงเล็กๆในหมู่บ้านนะครับเป็นที่ดินสำหรับสร้างบ้านนะครับสำหรับเก็บไว้ทำกำไรต่อได้ แปลงนี้เป็นที่ดินที่หลุดจำนองนะครับทางเจ้าของที่ดินท่านใหม่ต้องการขายต่อนะครับโฉนดที่ดินพร้อมโอนนะครับเนื้อที่เก้าสิบเอ็ดตารางวา เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จนะครับอยู่ในหมู่บ้านบุตำแยหมู่ที่หนึ่งนะครับตำบลเทพาลัยอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา มีไฟฟ้ามีประปามีเพื่อนบ้านพร้อมนะครับลักษณะสำคัญของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ใกล้กับถนนสี่เลนหมายเลขสองศูนย์เจ็ดนะครับหรือที่เรียกว่าถนนเจนจบทิศ เข้ามาประมาณหกร้อยเมตรแค่นั้นเองนะครับ รูปแปลงที่ดินจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับหน้ากว้างติดถนนคอนกรีตในหมู่บ้านอยู่ที่ยี่สิบสองเมตร ยาวลงมาจนถึงด้านท้ายอยู่ที่สิบเจ็ดเมตรนะครับ แปลงนี้นะครับอาจจะหันหน้ามาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับลักษณะของที่ดินจะอยู่สูงระดับเดียวกับถนนนะครับไม่ต้องถมดินเพิ่มสามารถมาสร้างบ้านได้เลย ทางเจ้าของที่ดินตั้งราคาขายไว้ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับแนวเขตที่ดินชัดเจนนะครับเริ่มจากหลักโฉนดบริเวณนี้นะครับ ยาวตรงไปจนถึงแนวรั้วของเพื่อนบ้านนะครับที่อยู่ด้านข้างนะครับยาวไปประมาณยี่สิบสองเมตรนะครับสำหรับหน้ากว้างของแปลงที่ดิน ถนนด้านหน้านะครับจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับกว้างประมาณสี่เมตรนะครับ นี่นะครับภายในแปลงที่ดินนะครับทาง เจ้าของเดิมนะครับหรือเพื่อนบ้านเนี่ยก็จะมา ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับแล้วก็จะมีคอกวัวอยู่ด้วยนะครับท่านใดที่ซื้อแปลงนี้แล้วทางคุณยายเจ้าของคอกวัวเนี่ยก็จะรื้อถอนออกให้นะครับ ปรับเกลี่ยให้สวยงามนะครับบริเวณนี้จะได้ที่โล่งๆนะครับแปลงสวยๆนะครับไม่ต้องถมดินเพิ่มด้วยนะครับอาจจะอยู่สูงกว่าถนนคอนกรีตอีกเล็กน้อยด้วยนะครับไม่ต้องถมดินเพิ่มบริเวณนี้จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลหนึ่งร้อยหกสิบห้าเมตรนะครับน้ำไม่ท่วมนะครับ แนวเขตที่ดินทางด้านท้ายนะครับจะมีรั้วลวดหนามนะครับของแปลงข้างเคียงนะครับได้ทำไว้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับ อยู่ห่างจากโรงเรียนบ้านคอนเมืองนะครับมาประมาณ สี่ร้อย เมตรแค่นั้นเองนะครับตำแหน่งที่ตั้งของเราจะอยู่ด้านหลังโรงเรียนบ้านคอนเมืองนะครับอยู่ใกล้กับถนนสี่เลนถนนเจนจบทิศมาเพียงหกร้อยเมตรนะครับห่างจากถนนมิตรภาพหมายเลขสองนะครับบริเวณทางแยกไปยังตัวอำเภอประทายเนี่ยมาประมาณเจ็ดกิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ สำหรับถนนสี่เลนด้านหน้านะครับจะเป็นทางหลวงแผ่นดินเส้นหลักนะครับเชื่อมระหว่างจังหวัดนครราชสีมาไปยังจังหวัดมหาสารคามนะครับจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเส้นทางนี้สามารถไปได้ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งตำแหน่งที่ตั้งแปลงที่ดินของเราก็จะอยู่ห่างจากถนนสี่เลนเส้นนี้ไปประมาณหกร้อยเมตรแค่นั้นเอง ขายราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทแค่นั้นเองนะครับเหมาะสำหรับเก็บไว้ทำกำไรหรือเก็บไว้สร้างบ้านในอนาคตได้นะครับ แนวเขตที่ดินชัดเจนนะครับรูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยงาม ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามทักไลน์เข้ามาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ ในส่วนของ ไอ ดี ไลน์ นะครับก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับมีแอดนำหน้าตามด้วย พี เอ เค ไอ เอ็น เก้า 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 นะครับภาคินเก้าเก้าเก้า คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ